ใครอยากสนับสนุนค่าชากาแฟ donate ผ่านทาง True Money Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก หก ขอบคุณครับ เวลคัมทูNovel ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งคนหนึ่งกระบี่กวาดล้างจอวินเทียน ทันทีที่หนิงฝานกล่าวออกมาเช่นนั้น สถานที่ทั้งหมดพลันตกอยู่ในความเงียบงัน ใบหน้าของผู้คนล้วนแข็งทื่อ พวกเขาได้ยินว่าอะไรนะ บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนต้องการศีรษะของเจ้าสำนักจอวินเทียน เขาหาญกล้ากล่าวคำพูดเย่อหยิ่งเช่นนี้ออกมา นี่เสียสติไปแล้วใช่หรือไม่ โอ้สวรรค์ นายท่านหนิงคิดทำสิ่งใดกันแน่ เขาคิดจะลงมือกับเจ้าสำนักงั้นหรือ เจ้าสำนักอยู่ในระดับเทพสวรรค์แท้จริง เขากล้าดีอย่างไร จบสิ้นแล้วหากนายท่านหนิงตายตกพวกเราก็ไม่รอดด้วยเช่นกัน ในเวลานี้ผู้พิทักษ์ขาวดำในฝูงชนพลันเผยความหวาดกลัวออกมา เมื่อเห็นว่าหนิงฝานคิดทำสิ่งใด เหนือท้องฟ้า กู่จอวินเทียนที่เคยยิ้มสดใสกลับกลายเป็นแข็งทื่อ ก่อนที่เขาจะกล่าวคำเย็นชา รู้หรือไม่ว่าเจ้ากล่าวคำใดออกมา ข้าไม่ได้ขอสักหน่อยข้าเพียง ขอยืม ดวงตาของหนิงฝานเปล่งประกายขณะจ้องมองกู่เทียนจอวินไม่วางตา ห้าห้า ห้าห้าห้า เมื่อเห็นการแสดงออกของหนิงฝานที่ซื่อตรง กู่จอวินเทียนก็ระเบิดเสียงหัวเราะลั่น พลังอันน่าสะพรึงแห่งเทพสวรรค์ระเบิดออกจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นผู้คนนับไม่ถ้วนก็แตกตื่นและเริ่มหวาดกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความยิ่งใหญ่นี้ ทุกคนตระหนักแล้วว่ายามนี้กู่จอวินเทียนกำลังโกรธจัด เมื่อเหล่าทวยเทพขุ่นเคืองย่อมต้องมีการหลั่งนองโลหิตและหลายร้อยล้านคนจักต้องตายตก ไอ้บัดซบ บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนเจ้ากล้าพูดล่วงเกินเจ้าสำนักคนของถงคุมกฎอยู่ที่ใด ออกมากำจัดคนบ้าผู้นี้เสีย เมื่อเห็นว่ากู่จอวินเทียนโกรธจัดแล้ว ผู้นำถงคุมกฎก็คำรามลั่นทันที พรึบ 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 ทันใดนั้นเองร่างหลายร้อยร่างก็พุ่งทะยานออกไป พวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เป็นสมาชิกของถงคุมกฎ มิหนำซ้ำทุกคนยังล้วนแต่เป็นผู้แข็งแกร่งและทรงพลังทั้งสิ้น เพราะพวกเขาเห็นว่าหนิงฝานสามารถเอาชนะสี่บุตรสวรรค์ระดับเทพปฐพีด้วยกระบี่เดียวมาก่อน ดังนั้นสมาชิกถงคุมกฎจึงไม่กล้าประมาท ในบรรดาร้อยคนนี้มีมากกว่าสิบสองคนที่อยู่ในระดับเทพปฐพี เหอะทว่าเมื่อมองคนจากถงคุมกฎแล้วหนิงฝานเพียงแค่เสียงเย็นชาก่อนจะชักกระบี่ของตนออกมาสับฟัน ปราณกระบี่ไร้สิ้นสุดของเขากวาดออกไปราวกับอุกกาบาตพุ่ง ปัง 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 อากกกก เพียงชั่วพริบตาเดียวเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นยอดฝีมือนับร้อยจากถงคุมกฎล้มลงอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงเทพยุทธระดับเทพปฐพีด้วยเช่นกัน พวกเขาต่างปลิวว่อนราวกับเศษใบไม้ร่วง โลหิตหลั่งรินราวกับน้ำตก หืม เมื่อเห็นฉากนี้แล้วผู้คนนับไม่ถ้วนต่างก็ต้องตกตะลึง เพราะคาดไม่ถึงเลยว่าบุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนผู้ก่อกบฏนี้จะแข็งแกร่งได้ปานนี้ แต่แน่นอนว่าผู้นำถงคุมกฎยามนี้เริ่มโกรธจัดแล้ว เขาคำรามเกรี้ยวกราดใส่ชายหนุ่ม ไอ้บัดซบ อย่าได้เย่อหยิ่งเกินไปนัก ชั่วอึดใจนั้นผู้นำถงคุมกฎพลันทะยานออกไปด้วยตนเอง และด้วยพลังเทพยุทธระดับเทพปฐพี เขาก็พุ่งตรงเข้าหาหนิงฝานอย่างดุร้าย พันธสวรรค์ ผู้นำถงคุมกฎเปิดใช้อาคมจับกุม ตรวนสีทองพลันพุ่งออกมาราวกับอสรพิษ ลำแสงสีทองเปล่งประกายในอากาศแอร์ละมันก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าหนิงฝานอย่างรวดเร็ว บังเกิดเสียงดังสนั่นเลือนลั่น เพราะเมื่อเห็นสิ่งนี้แล้วหนิงฝานก็สับฟันกระบี่ออกไปทันที เสียงโลหะหนักกระทบกันดังขึ้นก่อนที่ปราณกระบี่จะตัดมันขาดออกเป็นสองท่อน แล้วจากนั้นปราณกระบี่ก็พุ่งทะยานเข้าสู่วิถีการโจมตีของพันธสวรรค์ทันที หืม โล่สะเทือนพสุธา เมื่อเห็นภาพตรงหน้าผู้นำถงคุมกฎพลันเผยสีหน้าตื่นตระหนกทันที จากนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็สว่างวาบขึ้นในมือของเขา มันคือโล่แกร่งคล้ายปราการหนาทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยพลังปราณสีเหลืองอร่าม ตุ้ม และเพียงเสี้ยวลมหายใจนั้นปราณกระบี่ก็ฟาดฟันเข้ามาบังเกิดเสียงแหลมคมปราบเลือนลั่น โล่หนาแอตกออกอย่างง่ายดายราวกับเต้าหู้ จากนั้นหนิงฝานก็สับฟันกระบี่ออกไป สังหารผู้นำถงคุมกฎโดยตรงโลหิตพลันพุ่งกระฉูดและไหลอาบลงสู่พื้นเบื้องล่างราวกับน้ำตก โอ้ เมื่อเห็นฉากตรงหน้าสายตาของผู้คนนับไม่ถ้วนต่างเผยความรู้สึกหวาดกลัวออกมา สวรรค์ บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนผู้นี้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วหรือ จะน่าหวาดหวั่นเกินไปแล้วเขาไม่น่าจะต่อกรกับเทพยุทธระดับเทพปฐพีขั้นสูงสุดได้ด้วยซ้ำ ถือ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาอยู่ในระดับครึ่งก้าวเทพสวรรค์ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ มายามนี้เมื่อเห็นว่าถงคุมกฎไม่อาจทำสิ่งใดกับหนิงฝานได้ สีหน้าของผู้อาวุโสระดับสูงแห่งสำนักจอวินเทียนก็กลายเป็นบิดเบี้ยวน่าเกลียด อย่างที่รู้กันว่าในตอนนี้มีกองกำลังจำนวนมากของสี่แคว้นรอบนอกกำลังเฝ้ามองอยู่ หากสำนักจอวินเทียนไม่สามารถกำจัดผู้บ้าคลั่งตรงหน้านี้ได้ แล้วเช่นนี้จะยังมีหน้าเรียกขานตนเองว่ากองกำลังอันดับหนึ่งแห่งสี่แคว้นรอบนอกอีกงั้นหรือ ผู้นำถงทั้งหมดติดตามฆ่าและสังหารบุตรสวรรค์ผู้นี้ร่วมกัน ในที่สุดรองผู้นำทั้งสองที่อยู่ในระดับครึ่งก้าวเทพสวรรค์ก้าวขาออกมาด้วยตนเอง ก่อนจะเรียกผู้นำถงทั้งเก้าออกมาร่วมด้วย ตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องสังหารหนิงฝานเพื่อรักษาใบหน้าของสำนักจอวินเทียน ตุ้ม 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 และเพียงชั่วพริบตาระดับครึ่งก้าวเทพสวรรค์สองคนรวมถึงระดับเทพปฐพีขั้นสูงสุดทั้งเก้าขุมพลังทั้งสิบเอ็ดนี้พุ่งทะยานเข้าหาหนิงฝานอย่างกราดเกรี้ยว เด็กน้อยอย่าได้เย่อหยิ่งเกินไปนัก จงตายเสีย รองผู้นำสำนักทั้งสองลั่นวาจาก่อนจะพุ่งเข้าจู่โจมชายหนุ่มด้วยพลังระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นเทพสวรรค์ ฝ่ามือใหญ่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันเขย่าโลกาสะเทือนฟ้าดินไปทั่ว ก่อนที่จะตกลงมาอย่างดุดัน ตุ้ม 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 หลังจากรองผู้นำทั้งสองเปิดฉากผู้นำอีกเก้าคนจากทุกโถงก็เคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียง พลังขั้นสูงสุดของระดับเทพปฐพีโคจรควบแน่นหลอมรวมกัน รุนแรงจนไม่อาจประมาทได้ เมื่อเห็นว่าขุมพลังทั้งสิบเอ็ดคนกำลังจู่โจมหนิงฝานจากทุกทิศทาง รูม่านตาของผู้ชมโดยรอบพลันหดตัวลง การโจมตีเช่นนี้น่าสะพรึงกลัวเกินไป หากมิใช่กู่จอวินเทียนแล้วผู้ใดเล่าจะรับมือได้ ดูเหมือนนะว่าบุตรสวรรค์ของสำนักจอวินเทียนถึงคราวต้องจบสิ้นแล้ว ถึกเมื่อเห็นพลังที่ถาโถมเข้ามาใบหน้าของหนิงฝานยังคงสงบและว่างเปล่า แม้สิ่งต่างๆโดยรอบจะพังทลายจนสิ้นทว่าเขายังคงยืนหยุดนิ่งมั่นคงดั่งภูเขาไทซาน จนกระทั่งเมื่อพลังรุนแรงทั้งหมดใกล้เข้ามา เขาก็ชักกระบี่ออกมาพร้อมสับฟันทันที ชิง ชายหนุ่มสับฟันออกไปด้วยกระบี่ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของรองผู้นำสำนักระดับครึ่งก้าวเทพสวรรค์หรือพลังของผู้นำถงระดับเทพปฐพีขั้นสูงสุด ทั้งหมดล้วนแล้วแต่สูญสลายไปในพริบตา ตุ้ม เพียงชั่วพริบตานั้นปราณกระบี่อันน่าพรั่นพรึงก็พุ่งเข้าหาทุกคนเฉกเช่นมังกรเหินดุร้าย แล้วมันก็ทะยานเข้าหาทุกคนโดยตรง ชั่วเสี้ยวลมหายใจปราณกระบี่ก็แทงทะลุร่างของผู้นำถงทองคำอย่างแม่นยำ ชั่ว ชั่ว จากนั้นปราณกระบี่ไขว้หลบหลีกและพุ่งเข้าหาผู้นำถงทั้งเก้า ทุกคนล้วนแต่ถูกปราณกระบี่เสียบแทงร่างกายทีละคนจนครบ แล้วท้ายที่สุดปราณกระบี่อันน่าสะพรึงก็พุ่งเข้าหารองผู้นำสำนักทั้งสอง บัดซบ เมื่อเห็นฉากตรงหน้ารองผู้นำถึงกับเผยสีหน้าหวาดหวั่น แต่พวกเขาไม่อาจหวาดกลัวได้นาน เพราะต้องเร่งรีบเปิดใช้งานการป้องกันให้ทันท่วงที ทว่าทั้งหมดไร้ประโยชน์แล้ว ยามที่ปราณกระบี่มาถึงพลังป้องกันของทั้งสองก็ไม่ต่างอะไรจากกระดาษบาง มีเสียงกระทบกันดังขึ้นสองครั้ง ก่อนที่ร่างของรองผู้นำสำนักจะถูกเสียบแทงอย่างเลือดเย็น อาร์อาร์อาร์เห็นเช่นนั้นแล้วสายตาของผู้คนนับไม่ถ้วนต่างก็ตื่นตระหนก หนิงฝานโจมตีผู้นำโถงทั้งเก้าและรองผู้นำสำนักในกระบวนท่าเดียว ชายผู้แข็งแกร่งทั้งสิบเอ็ดเปรียบกับเต้าหูนุ่มนิ่ม ถูกหนิงฝานทุบตีอยู่ฝ่ายเดียวโลหิตหลั่งไหลราวกับเขื่อนแตกและไม่มีทีท่าว่าจะจบสิ้น ภายใต้เส้นผมสีดำขลับของหนิงฝานที่พลิ้วไหว เสื้อคลุมมังกรสีม่วงโบกสะบัดราวกับเทพเจ้าลงมาโปรดสัตว์ เขาหันมองกู่จอวินเทียนก่อนจะเปิดปากกลั่นวาจาสะเทือนท้องฟ้า กู่จอวินเทียน ศีรษะของเจ้าจะมอบให้ข้าหรือไม่ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเพียงหนึ่งกระบี่เทพสวรรค์ก็พ่ายแพ้ เมื่อเห็นว่าหนิงฝานหันกลับมาท้าทายเจ้าสำนักจอวินเทียน และคำรามใส่กู่จอวินเทียนเช่นนี้ ผู้คนถึงกับตื่นตระหนก สวรรค์ รองเจ้าสำนักทั้งสองอยู่ในระดับครึ่งก้าวเทพสวรรค์ แม้กระทั่งปรมาจารย์ทั้งเก้าที่อยู่ในระดับเทพปฐพีขั้นสูงสุดก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา บ้าจริง บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนผู้นี้กล้าหาญนัก เขาคงจะเป็นบุตรแห่งทวยเทพเป็นแน่ ดูเหมือนนะว่าเขาตั้งใจจะตัดศีรษะของเจ้าสำนักแท้จริง จุจุเขายังภาคภูมิใจไม่พอหรืออย่างไร อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ผู้พิทักษ์ขาวดำในฝูงชนยังอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าหนิงฝานจะสามารถกวาดล้างสำนักจอวินเทียนได้หมดสิ้น ไม่เว้นแม้แต่รองเจ้าสำนักทั้งสอง อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่ไม่ล้มเหลวพวกเขาทั้งสองยิ่งไม่มีความสุข ความสิ้นหวังถาโถมอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรื่องราวดำเนินมาไกลเกินจะถอยกลับ เวลานี้กู่จอวินเทียนจึงต้องเคลื่อนไหว แล้วผู้ใดจะสามารถต่อสู้กับเทพสวรรค์ได้ คนผู้นั้นมีอยู่จริงหรือ กู่จอวินเทียนที่ยืนอยู่ขอบลานประลองเผยแววตาเย้ยหยันเย็นชา หึหึเด็กน้อย ในสี่แคว้นรอบนอกนี้เจ้าคือคนแรกที่กล้ากล่าวร้องขอศีรษะของข้า กู่จอวินเทียนเย้ยหยันก่อนจะปลดปล่อยลำแสงลุกโชติช่วงออกจากดวงตาทั้งสอง มันราวกับแสงจากตะเกียงสีทองอันสว่างไสว ถ้าเช่นนั้นเจ้าหนูข้าจะให้เจ้ายืม หากเจ้ามีความสามารถก็เข้ามา ตุ้ม ทันทีที่กล่าวจบพลังอันน่าสะพรึงแห่งเทพสวรรค์ปะทุออกจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นท้องฟ้าและโลกทั้งใบกลายเป็นสีขาวโพลน ดวงอาทิตย์และดวงจันทราคล้ายอับแสง บรรยากาศทั้งหมดสั่นสะท้านอย่างน่าสะพรึงกลัว และผู้คนนับไม่ถ้วนภายในที่นั่งรับชมหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม ร่างกายของพวกเขาล้วนสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุม เพียงแค่การปลดปล่อยรัศมีของเทพสวรรค์ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกคนที่อยู่ใต้ขอบเขตเทพยุทธ์สิ้นหวัง อย่างไรก็ตามหนิงฝานยังคงสงบนิ่งและไม่สนใจพลังอันรุนแรงระดับเทพสวรรค์ตรงหน้าแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเขาก็ระเบิดเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยม ในเมื่อเอ่ยปากแล้วข้าก็จะขอรับศีรษะนั้นไว้เอง พรึบ สิ้นเสียงหัวเราะหนิงฝานฟาดฟันกระบี่ออกไปทันที ปราณกระบี่เปรียบได้กับสายรุ้งที่พาดผ่านท้องนภา มันพุ่งตรงเข้าหาลำคอของกู่จอวินเทียนทันที โอ้ เขากล้าดีอย่างไรจึงกวัดแกว่งกระบี่ไปมาต่อหน้าระดับเทพสวรรค์ เมื่อเห็นฉากตรงหน้าแล้วผู้คนต่างเสียสติทันทีนี่มันเกินไปแล้ว หึโอหังเกินไปแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับปราณกระบี่นี้แล้ว กู่จอวินเทียนยกยิ้มเย็นชาในแววตาเผยความเหยียดหยามอย่างชัดเจน เขาคือเจ้าเหนือหัวแห่งขอบเขตเทพยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ปกครองสี่แคว้นรอบนอกมายาวนานนับแปดพันปี เมื่อหนิงฝานหยุดยืนต่อหน้าเขา แม้อีกฝ่ายจะสามารถเอาชนะรองเจ้าสำนักและปรมาจารย์จากโถงคุมกฎทั้งหมดได้ หากแต่ในสายตาของเขาชายตรงหน้าไม่ต่างอะไรไปจากพวกมดปลวก ไม่ว่าอย่างไร ภายใต้อำนาจระดับเทพสวรรค์ทุกคนเป็นเพียงฝุ่นผงเท่านั้น เวลานี้ด้วยแววตาที่เย่อหยิ่งและเหยียดหยาม เขายื่นมือหนาออกไปคว้าปราณกระบี่ที่พุ่งเข้ามา ตุ้ม เมื่อฝ่ามือสัมผัสกับปราณกระบี่ มือหนาของกู่เทียนจอวินควบแน่นพลังระดับเทพสวรรค์ในทันที เขาต้องการทำลายพลังงานตรงหน้านี้ให้สิ้นเสีย หืม ทว่าเวลาต่อมาใบหน้าของกู่เทียนจอวินกลับแปรเปลี่ยนไปโดยพลัน ในเวลานี้เขาสัมผัสได้ว่าปราณกระบี่ตรงหน้านี้ไม่ได้อ่อนกำลังหรือรุนแรงไปกว่า พลังระดับเทพสวรรค์ ตุ้ม ขณะที่เขากำลังใช้ความคิดและต้องการถ่วงเวลาทว่าปราณกระบี่กลับไม่รีรอมันระเบิดออกกระแทกฝ่ามือหอนาที่ยื่นออกมาอย่างรุนแรง ในขณะที่โลหิตหลั่งรินร่างกายของกู่จอวินเทียนกระเด็นถอยไปไกล เจ้าอยู่ในระดับเทพสวรรค์ กู่จอวินเทียนตะโกนด้วยความตื่นตระหนก โลหิตสีแดงฉานเปื้อเปื้อนฝ่ามือจนชุ่ม อันใดกัน ระดับเทพสวรรค์ บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนแท้จริงแล้วอยู่ในระดับเทพสวรรค์ บัดซบ เป็นไปได้อย่างไร ทุกคนที่นั่งอยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ถึงกับตกตะลึง พวกเขาเผยสีหน้าหวาดกลัวอย่างไม่เชื่อสายตาของตนเอง เพียงชั่วลมหายใจนี้ผู้พิทักษ์ขาวดำแทบจะกัดลิ้นให้ตายตกไปเสีย ทั้งสองทราบดีว่าก่อนจะมาที่สำนักจอวินเทียนแห่งนี้ หนิงฝานอยู่ในระดับเทพปฐพีเท่านั้น และเวลานี้หนิงฝานเปิดเผยพลังระดับเทพสวรรค์ออกมา น่าหวาดกลัวเกินไปแล้ว เจ้าคงจะไม่ใช่บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยน ไม่มีผู้ใดสามารถเข้าสู่ขอบเขตเทพยุทธระดับเทพสวรรค์ได้เพียงอายุสามร้อยปี เป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็ก เจ้าเป็นผู้ใดกัน และเหตุใดจึงต้องแสร้งปลอมตัวเป็นบุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนเพื่อลอบเข้าสู่สำนักจอวินเทียนของข้า เวลานี้กู่จอวินเทียนคำรามลั่นใบหน้าของเขามืดมนและเคร่งเครียด ทุกสายตาต่างมองไปยังหนิงฝาน ใช่แล้ว บุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนอายุเพียงสามร้อยปี เขาจะเข้าสู่ระดับเทพสวรรค์ได้อย่างไร ความจริงจึงเหลือเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือบุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนตรงหน้านี้คือตัวปลอม เมื่อเผชิญหน้ากับความสงสัยของกู่จอวินเทียน หนิงฝานยักไหล่พร้อมกล่าวต่อ ไม่สำคัญว่าข้าคือใครสิ่งที่สำคัญในวันนี้คือข้าจะตัดศีรษะของเจ้า ตุ้ม ทันทีที่หนิงฝานกล่าวจบเขาไม่คิดซ่อนเร้นขอบเขตวิทยายุทธของตนอีกต่อไป จากนั้นปราณกระบี่อันน่าสะพรึงและไร้เทียมทานปรากฏขึ้นอีกครั้ง ปราณกระบี่พุ่งทะยานราวกับเทพเจ้าแห่งสวงสวรรค์จุติลงมา และต่อให้มีสิบเจ้าสำนักจอวินเทียนก็ไม่อาจหยุดยั้งปราณกระบี่นี้ได้ เขาคิดสังหารกู่จอวินเทียนด้วยปราณกระบี่หนนี้ บัดซบ แม้เจ้าจะอยู่ในขอบเขตเทพยุทธระดับเทพสวรรค์แล้วมันอย่างไร ข้าเข้าสู่ระดับเทพสวรรค์มานานกว่า แปดพัน ปีแล้ว ข้าเดินบนเส้นทางนี้มาอย่างยาวนาน อย่างไรเสียเจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ตุ้ม เวลานี้กู่จอวินเทียนคำรามเสียงเย็นชา พลังระดับเทพสวรรค์ในร่างกายของเขาพลุ่งพล่านและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องราวกับมังกรพิโรธ ในพริบตาไม่เพียงแต่รัศมีของเขาจะเข้าสู่จุดสูงสุด แม้แต่ฝ่ามือหนาก่อนหน้าก็ค่อยๆฟื้นฟูกลับมา สำหรับระดับเทพสวรรค์ตราบใดที่วิญญาณยังไม่ถูกทำลาย ร่างกายจะสามารถฟื้นฟูตนเองกลับมาได้ไม่ว่าจะบาดเจ็บสาหัสเพียงใด กระจกสวรรค์บรรพกาล หลังจากนั้นเขาเซ่นสังเวยให้กับอาวุธทวยเทพ มันคือกระจกโบราณที่มีสองด้านด้านหน้าสามารถใช้โจมตีได้และด้านหลังสามารถใช้ป้องกันได้ โจมตี เวลานี้กู่จอวินเทียนถือกระจกสวรรค์บรรพกาลเอาไว้ พลังไร้สิ้นสุดแห่งเทพสวรรค์หลั่งไหล ลำแสงศักดิ์สิทธิ์มากมายถาโถมออกมาจากกระจกในทันที ลำแสงแต่ละเส้นปั่นป่วนและควบแน่นด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่ง มันสามารถกำจัดผู้ฝึกยุทธภายใต้ขอบเขตเทพยุทธได้อย่างง่ายดาย ลำแสงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน พุ่งทะยานออกกระจัดกระจายไปทั่วทิศทาง พื้นที่แห่งนี้บังเกิดโกลาหลในทันที พรึบ เวลานี้หนิงฝานไม่คิดเผยเล่ห์เหลี่ยมใดๆเขาเพียงฟาดฟันกระบี่ออกไป ด้วยพละกำลังคราวนี้มันคือทั้งหมดที่เขามี ห้า ปราณกระบี่เผยพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าอัศจรรย์ มันพังทลายความว่างเปล่าในทันที ไม่ว่ามันจะพุ่งผ่านไปที่ใดลำแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ออกจากกระจกก็จะทำให้ที่นั่นสูญสลาย เปรียบหิ่งห้อยกับจันทราสุขสกาว พวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกันแอละกัน พรึบหลังจากจัดการลำแสงทั้ง หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้ว ปราณกระบี่ยังคงความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงไว้ พร้อมพุ่งทะยานเข้าหากู่จอวินเทียนในทันที หืม เป็นไปได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าการโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของตนถูกหยุดยั้งโดยหนิงฝาน รูม่านตาของกู่จอวินเทียนหดตัวลงด้วยความตื่นตระหนก อาร์คปราณกระบี่กำลังพุ่งทะยานเข้ามา กู่จอวินเทียนรีบหมุนกระจกสวรรค์บรรพกาลอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเปล่งลำแสงศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อใช้ป้องกัน ปังปังปัง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับปราณกระบี่รุนแรง ค่ายกลขนาดใหญ่ที่ใช้ป้องกันขุมพลังระดับเทพสวรรค์พังทลายลงในพริบตา พร้อมด้วยเสียงระเบิดต่อเนื่องราวกับดอกไม้ไฟ ตุ้ม ในท้ายที่สุดเมื่อปราณกระบี่ปะทะกับกระจกสวรรค์บรรพกาลแห่งทวยเทพ หลังจากเกิดการระเบิดของลำแสงศักดิ์สิทธิ์ แรงสั่นสะเทือนทำให้กระจกสวรรค์บรรพกาลแตกสลายออกเป็นเศษเล็กเศษน้อยทันที เพลง กระจกที่แตกร้าวไม่อาจทนแรงโจมตีได้ ปราณกระบี่ทะลวงผ่านพ้นเข้ามาแทงทะลุร่างกู่จอวินเทียนในทันที เสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองดังขึ้น ร่างกายใหญ่กำยำของเขาลอยออกไปพร้อมโลหิตที่หลั่งริน เพียงหนึ่งกระบี่เทพสวรรค์ก็พ่ายแพ้ เวลคัมทูNovel ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราชวงศ์เทพขนนกครองอำนาจสูงสุด กลับสู่เมือง เมื่อเห็นว่ากู่จอวินเทียนที่อยู่ในระดับเทพสวรรค์พ่ายแพ้กับกระบี่ของหนิงฝาน สำนักจอวินเทียนทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบงัน ทุกคนตกตะลึง เกินกว่าจะรับไหว และไม่อาจเชื่อสายตา สีหน้าของทุกคนล้วนเผยความสับสนงุนงง เจ้าคือผู้ใดกัน เปิดเผยตัวตนของเจ้าออกมา ใบหน้าของกู่จอวินเทียนเผยความหวาดหวั่น เวลานี้เขาสูญเสียทั้งอำนาจและความสง่างามที่สั่งสมมาเนิ่นนานหมดสิ้นแล้ว ทั้งร่างชุ่มโชกด้วยโลหิตอีกทั้งยังบาดเจ็บสาหัสเนื้อหนังขาดวิ่นจิตวิญญาณในร่างกายก็ยังไหลเวียนอย่างเอื่อยเฉื่อย เมื่อนึกถึงความยิ่งใหญ่ที่สั่งสมมาตลอด แปดพัน ปี เขากลับกลายมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้อย่างไร ชิง ร่างของหนิงฝานสว่างวาบทันใดนั้นคมกระบี่เย็นยะเยือกก็พาดวางอยู่บนลำคอของอีกฝ่าย ดูเหมือนเจ้ากำลังจะตาย อย่างนั้นแล้วข้าจะให้เจ้าได้ตายอย่างสงบ พรึบ สิ้นเสียงแสงศักดิ์สิทธิ์สว่างวาบจากกลางของหนิงฝานเผยร่างที่แท้จริงด้านในออกมา ชายหนุ่มมีรูปร่างสูงโปร่งสวมเสื้อคลุมธรรมดาใบหน้าอ่อนเยาว์และสง่างามยิ่งกว่าบุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยน โอ้ เมื่อหนิงฝานเปิดเผยร่างที่แท้จริงแล้ว ทุกคนยกเว้นผู้พิทักษ์ขาวดำยิ่งตื่นตระหนกมากกว่าเดิม ในใจพวกเขาคิดว่าหนิงฝานที่สามารถเอาชนะกู่จอวินเทียนระดับเทพสวรรค์ด้วยกระบวนท่าเดียวว่าจะต้องมีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปีเป็นแน่ ทว่าร่างที่แท้จริงของหนิงฝานนั้นอายุน้อยยิ่งกว่าบุตรสวรรค์เจี้ยนเหยี่ยนด้วยซ้ำ อายุของเขาไม่น่าจะเกินร้อยปี ชายหนุ่มที่อายุเพียงร้อยปีนี้เข้าสู่ระดับเทพสวรรค์ในตำนานได้ นับว่าน่าหวาดหวั่นยิ่งเสียกว่าสัตว์ประหลาด เจ้า ดวงตาของกู่จอวินเทียนแทบจะถลนออกมา บุคคลที่ชนะเขาด้วยกระบี่เดียวนี้เป็นเพียงชายหนุ่มที่อายุไม่ถึงร้อยปี กู่จอวินเทียน จดจำเอาไว้บุคคลที่ตัดศีรษะของเจ้าคือจักรพรรดิแห่งแคว้นรกร้าง หนิงฝาน พรึบ สิ้นเสียงกระบี่ก็ฟันลงศีรษะของกู่จอวินเทียนก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันที เวลานี้ผู้ปกครองสูงสุดระดับเทพสวรรค์ กู่จอวินเทียนตายแล้ว ตุ้ม หลังจากกู่จอวินเทียนตายโดยสมบูรณ์ สำนักจอวินเทียนทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหล อาร์คเจ้าสำนักตายแล้ว เจ้าสำนักระดับเทพสวรรค์ในตำนาน ผู้สง่างามและน่าสะพรึงกลัวถูกสังหารอย่างง่ายดายถึงเพียงนี้ จักรพรรดิแห่งแคว้นรกร้าง หนิงฝาน เขามาจากแคว้นรกร้างที่ห่างไกลที่สุดในสี่แคว้นรอบนอก เมื่อใดกันที่แคว้นรกร้างมีเทพยุทธ์ผู้แข็งแกร่งเช่นนี้มาจุติ หนิงฝาน เขาคิดจะทำสิ่งใดกันแน่ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ศิษย์นับหมื่นของสำนักจอวินเทียน และกองกำลังจำนวนมากจากสี่แคว้นรอบนอกต่างส่งเสียงอย่างอึกทึก ตุ้ม ตุ้ม ขณะนี้เหนือท้องฟ้าด้านบน หนิงฝานยังคงกระชับกระบี่ในมือข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งถือศีรษะของกูจอวินเทียนเอาไว้ อีกทั้งทั่วร่างยังมีรัศมีระดับเทพสวรรค์พลุ่งพล่าน จากภาพนี้ชายคนนี้ไม่ต่างจากเทพแห่งการฆ่าฟันสักนิด ข้า เวลานี้หนิงฝานตะโกนไปโดยรอบพร้อมกับเผยแววตาที่เย็นชา ทันทีที่กล่าวออกมาเสียงรอบข้างที่เคยวุ่นวายจึงเงียบงันโดยพลัน ทุกคนหันมองหนิงฝานโดยไม่รู้ตัว ราชวงศ์เทพขนนกแห่งแคว้นรกร้าง หนิงฝาน วันนี้ด้วยศีรษะของกูจอวินเทียน ผู้นำสำนักจอวินเทียน ข้าขอประกาศให้พวกเจ้ารู้ว่านับแต่นี้ไปสี่แคว้นรอบนอกจะถูกปกครองโดยแคว้นรกร้างของข้า ภายใต้ราชวงศ์เทพขนนก จากนั้นก็บังเกิดเสียงท้องฟ้าคำรามลั่น เสียงฟ้าร้องคำรามราวจะพังทลายลง ดังกึกก้องในหูของทุกคนจนเวียนหัว ทุกคนที่ได้ยินสั่นสะท้านอย่างพร้อมเพรียง ต่างหวาดหวั่นอย่างไม่อาจควบคุมได้ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะว่าหนิงฝานจะมาจากราชวงศ์เทพขนนกในแคว้นรกร้าง แล้วยังสามารถตัดศีรษะของกูจอวินเทียนเพื่อให้กองกำลังทั้งหมดในสี่แคว้นรอบนอกยอมศิโรราบ เอาละมอบวิญญาณมาให้ข้าพร้อมกับยอมจำนนเสีย หนิงฝานกล่าวอีกครั้งใบหน้าของกองกำลังทั้งหมดบิดเบี้ยวอย่างอัปลักษณ์ การยอมจำนนโดยการมอบวิญญาณนั่นหมายความว่าชีวิตของพวกเขาจะตกอยู่ในมือของผู้อื่นโดยสมบูรณ์ สิ่งนี้ยากที่จะยอมรับ แต่หากไม่ยอมรับ หนิงฝานที่สามารถสังหารกูจอวินเทียนระดับเทพสวรรค์ได้ หากพวกเขากล้าขัดขืนผู้ใดจะสามารถก้าวออกจากสำนักจอวินเทียนนี้ได้ ยอม หรือไม่ยอม สถานที่แห่งนี้ตกอยู่ในความเงียบงันชั่วครู่หนึ่ง สำนักจอวินเทียนของข้ายินดีที่จะยอมจำนน ทันใดนั้นผู้พิทักษ์ขาวดำในฝูงชนคุกเข่าลงและตะโกนออกมา จากนั้นวิญญาณปฐมภูมิของทั้งสองถูกเปิดเผยออกมาทันที วิญญาณปฐมภูมิของพวกเขาอยู่ในมือของหนิงฝานนานแล้ว ดังนั้นสิ่งที่พวกเขากำลังทำตอนนี้คือการร่วมมือกับหนิงฝานเพื่อปราบปรามกองกำลังทั้งหมด หากแต่เป็นจริงงั้นหรือ เมื่อใครบางคนเห็นภาพนี้แล้วผู้ฝึกยุทธหลายคนของสำนักจอวินเทียนรีบคุกเข่าลงทันที ข้าจากสำนักจอวินเทียนแห่งแคว้นเอกภพยอมจำนน ข้าจากสำนักจอวินเทียนแห่งแคว้นโลกายอมจำนน จุลภาค ข้าปรมาจารย์จากสำนักจอวินเทียนยอมจำนน ท้ายที่สุดสำนักจอวินเทียนย่อยทั้งหมดหรือแม้แต่ผู้นำสำนักย่อยก็เลือกที่จะยินยอมและมอบวิญญาณปฐมภูมิให้อย่างว่าง่าย ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ผู้นำสำนักจอวินเทียนยังตายตก แล้วผู้ใดจะเป็นคู่ต่อสู้ของหนิงฝานได้ เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ใครก็สามารถต่อต้านได้ ทางเลือกจึงมีเพียงหนทางเดียวคือ ยอมจำนน เมื่อเห็นว่าแม้แต่สำนักจอวินเทียนที่ได้รับขนานนามว่าเป็นกองกำลังอันดับหนึ่งในสี่แคว้นรอบนอกยอมจำนนแล้ว กองกำลังอื่นๆจึงรีบคุกเข่าลง สำนักกระบี่สวรรค์ของข้ายอมจำนนแล้ว พรรคภูตผียอมจำนนแล้ว วิหารเทพโอสถยอมจำนนแล้ว อาณาจักรปีศาจโบราณยอมจำนนแล้ว พันธมิตรสวรรค์ยอมจำนนแล้ว พรรคเทพปีศาจยอมจำนนแล้ว สำนักตะวันวิถีม่วงยอมจำนนแล้ว ทัพอสูรโลหิตมังกรยอมจำนนแล้ว อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ กองกำลังทรงพลังที่สุดในสี่แคว้นรอบนอกเลือกที่จะยอมจำนนทั้งหมด วิญญาณปฐมภูมิมากมายล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าส่องสว่างพร่างพราว ยอดเยี่ยม เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วหนิงฝานพยักหน้ารับอย่างพึงพอใจ ก่อนจะโบกมือเพื่อจัดการเก็บวิญญาณปฐมภูมิทั้งหมดกลับคืน การปราบกองกำลังเหล่านี้เท่ากับว่าเขาปราบปรามสี่แคว้นรอบนอกเสร็จสิ้นทั้งหมด ในอนาคตแม้ว่าพลังจิตวิญญาณฟ้าดินในแคว้นรกร้างจะดึงดูดความสนใจของสี่แคว้นรอบนอก ก็คงไม่มีผู้ใดกล้าหาญจะต่อต้านราชวงศ์เทพขนนกอีกแน่นอน จักรพรรดิหนิงฝานขอให้ท่านอายุยาวนับหมื่นปีครองโลกาและสวรรค์จวบจนฟ้าดินสลาย เสียงตะโกนแซ่ซ้องดังขึ้นและสุดยอดงานประชันจอวินเทียนก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว จากนี้ไปนามของหนิงฝานจะดังระบือลือไกลไปทั่วทั้งสี่แคว้นรอบนอก นี่คือผู้ปกครองสูงสุดคนใหม่ และกองกำลังของแคว้นรกร้างนามว่าราชวงศ์เทพขนนกก็เข้ามาแทนที่สำนักจอวินเทียนในฐานะกองกำลังอันดับหนึ่งในสี่แคว้นรอบนอก จุลภาค หลังจากปราบกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในสี่แคว้นรอบนอกแล้ว หนิงฝานตัดสินใจกลับสู่แคว้นรกร้างทันที ก่อนที่จะจากไปเขาหันมองกองกำลังทั้งหมดอย่างครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวว่า ในเมื่อพวกเจ้ายอมจำนนต่อข้าแล้ว ข้าจะพาพวกเจ้ากลับสู่ราชวงศ์เทพขนนกด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายหากราชวงศ์เทพขนนกต้องการจะเรียกใช้พวกเจ้า รับคำสั่งองค์จักรพรรดิ เมื่อได้ยินแล้วทุกคนในที่แห่งนี้พยักหน้ารับทันที หนิงฝานพาสำนักจอวินเทียนพันธมิตรสรรพัฒเทพปีศาจทัพอสูรโลหิตมังกรและกองกำลังอื่นๆกลับสู่ราชวงศ์เทพขนนก ด้วยการสร้างค่ายอาคมเคลื่อนย้ายข้ามแคว้นของสำนักจอวินเทียน ทุกคนจึงสามารถเดินทางข้ามแคว้นเอกภพและแคว้นอุทกได้อย่างง่ายดายในไม่ช้าจึงมาถึงแคว้นรกร้าง เมื่อทุกคนเข้าสู่แคว้นรกร้างพวกเขาเห็นพลังจิตวิญญาณฟ้าดินแห่งสวรรค์ล่องลอยอยู่เหนือน่านฟ้าสูงหนึ่งหมื่นจ้างอ มันเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อีกดวง โอ้สวรรค์ นี่คือพลังจิตวิญญาณระดับสุริยันในตำนาน พลังจิตวิญญาณฟ้าดินในแคว้นรกร้างกำลังก่อตัว และยังคงเป็นระดับที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน โอ้ พลังจิตวิญญาณระดับสุริยัน มีข่าวลือว่าแม้แต่ดินแดนแห่งเซียนในแคว้นเซียนยังเป็นเพียงรัศมีระดับจันทราเต็มดวง เวลานี้หากรัศมีระดับสุริยันฟื้นขึ้นมาอย่างเต็มที่ พลังจิตวิญญาณฟ้าดินในแคว้นรกร้างนี้จะยิ่งใหญ่กว่าแคว้นเซียนหลายเท่า ไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดจักรพรรดิหนิงฝานจึงต้องการรวบรวมสี่แคว้นรอบนอก หากไม่รวบรวมกองกำลังไว้ก่อนหน้า หลังจากมีข่าวลือรั่วไหลออกไปกองกำลังของทั้งสี่แคว้นรอบนอกจะต้องบุกเข้ายึดครองพื้นที่ของแคว้นรกร้างเป็นแน่ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ขณะนี้ทุกคนจึงเข้าใจว่าเหตุใดหนิงฝานจึงมุ่งหน้าสู่สำนักจอวินเทียนเพื่อเอาศีรษะของกูจอวินเทียนและยึดครองตำแหน่งผู้ปกครองสี่แคว้นรอบนอกแทน เพราะสุดท้ายแล้วพลังจิตวิญญาณฟ้าดินนี้เป็นสิ่งล่อลวงชั้นดีที่ไม่ว่าใครก็ไม่อาจต่อต้าน หนิงฝานไม่คิดสนใจความประหลาดใจของพวกเขาเหล่านั้น เขาพาคนทั้งหมดตรงสู่เมืองเทพขนนกทันที เมื่อทุกคนย่างก้าวเข้าสู่สามพันดินแดน เสียงกลองรบดังสนั่นขึ้นจากทิศทางของเมืองเทพขนนก หืม มีผู้บุกโจมตีเมืองเทพขนนกอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วหนิงฝานขมวดคิ้วแน่นก่อนที่ร่างกายของเขาจะสว่างวาบกลายเป็นลำแสงมุ่งสู่ราชวงศ์เทพขนนก